สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทำต้นโพธิ์ทองนะคะ ขั้นตอนการขึ้นต้นเหมือนโพเงินทุกอย่างเลยค่ะ ใช้ลวด สิบสี่ เส้นตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็บิดกิ่งทั้งหมด สี่ ชั้นเหมือนกับโพเงิน ที่ก้านแรกนะคะ ก็จะบิดเหมือนกับต้นโพเงินเลยค่ะ ก็ใส่บิดเป็นห่วงแล้วก็ใส่ใบเข้าไป อันนี้ไม่ได้แตกต่างจากโพเงินเลยนะคะ หลังจากได้ห่วงนี้แล้วนะคะ ที่มีใบ เราก็จะบิดห่วงที่สอง บิดห่วงเฉยๆไม่ใส่ใบนะคะ แล้วก็บิด ให้ล็อกไว้ เป็นห่วงที่สอง พอห่วงที่สามก็จะใส่ใบ ก้านที่หนึ่งเราจะบิดทั้งหมดสามห่วงนะคะ โดยมีใบสองใบเว้นตรงกลางไว้ สำหรับใส่ลูกปัด ต่อไปเราบิดก้านที่สองนะคะ ก้านที่สองเราจะบิดแค่สองห่วง แล้วก็ใส่ใบสองใบนะคะ ต่อไปใส่ก้านที่สามนะคะ ก้านที่สามก็จะทำเหมือนกับก้านที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือใส่ใบสองใบเว้นห่วงตรงกลางไว้หนึ่งใบ และก้านที่สี่นะคะ ก็ทำเหมือนกับก้านที่สองเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ ทำชั้นที่หนึ่งครบทุกกิ่งทุกก้านแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเริ่มชั้นที่สอง ชั้นที่สอง สาม และสี่นะคะ ทำเหมือนกับโพเงินเลยค่ะ ไม่ต้องเว้นห่วงตรงกลางนะคะ ใส่ก้านละสองใบจนครบทุกก้านเลยนะคะ ถ้าปลายของลวดสั้นมากนะคะ ก็ให้ใช้ครีมช่วยบิดนะคะ ก็จะทำให้บิดได้ง่ายขึ้น ใส่ใบครบทุกชั้นแล้ว ก็เตรียมใส่กระถางนะคะ โดยจะแยกลวดด้านล่างนะคะ ให้กางแบะออก แล้วก็นำไปใส่กระถาง ใช้ครีมช่วยบิดได้นะคะ ขั้นตอนนี้ เตรียมใส่กระถางค่ะ ใส่ดินน้ำมันข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ วิธีการทำเหมือนกับโพเงินเลยค่ะ หลังจากจัดแต่งทรงในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดก้านที่ยื่นออกมาทุกอันเลยค่ะ ก้านที่เป็นส่วนเกิน ตัดให้ครบทุกอันเลยนะคะ หลังจากตัดส่วนเกินหมดแล้วนะคะ ก็ให้ตัดลวดยาวประมาณสามเซนนะคะ เพื่อที่จะม้วนเป็นวงกลม เอาไว้สำหรับร้อยลูกปัดค่ะ ม้วนไปเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับใส่ลูกปัดค่ะ งอลวดอีกด้านของลูกปัดนะคะ ให้เป็นรูปตะขอ สำหรับเอาไว้ไปเกี่ยวในห่วงที่เราทำว่างไว้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งเป็นห่วง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตะขอ ทำห่วงลูกปัดแบบนี้จนครบแปดอัน แล้วก็เอาไปคล้องไว้กับรูห่วงที่เรา ทำไว้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วทากาวตรงบริเวณโคนต้นโพนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยลูกปัดแต่งกระถางกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ